สวัสดีครับอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับผมมาเอาดังกับพี่น้องครับ
มีบ่ค่ะเลือกเอาอันนี้ <laughs> บางอันกระทากัน
มากับมาต่อกันครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะบางอันเลยแบตเตอรี่สิเมิดค่ะไอ้น้องเพิ่นเอาอันเอียงกันล่ะแนวชาร์จมาให้ค่ะก็เลยให้ขาพี่น้องอัดได้สำนั่นล่ะค่ะ ไปค่ะสะสมแลกเงินไว้ก่อน
เอา
ลูกค้าบริการเจ้าของคนนี้หน่อยค่ะ
เอาให้แม่สามถุง
<laughs> จ้า
ใส่ก็เอา อันนั้น
ถุงขอบคุณนะคะ
แกงหยังอ้อมหยังก่อนนะ
อ้อมไก่ครับ
ถุงทอน50 บาทค่ะ
อ้อมไก่ใส่ผักกัน
หุงครับ
ใส่ผักหุ่งแซ่บด้วยค่ะ
โอ้ย เจ็บเจ็บจ้า
ไก่บ่หยาบครับไก่อ่อนๆครับ
ไก่นุ่ม50 บาท
เอาไหม
1 2
ป้าบาง
1 2 3 4
เอาสาม เอาอันนี้ให้ป้าบางก่อน
ขอบคุณค่ะ
จ้า มีข้าวหรือเปล่าเอามีบ่
<laughs> ขอบคุณนะคะ
มีอยู่เด้
จ้ามือนี่บักพร้าวบ้าหลายคือมันมีสองหน่วยทุกมือน่ะบักพร้าวหลายหลายเด้อ
อืม
มื้อหน้าสิใส่บักพร้าวหลายๆนะคะคันได้กลับบ้านอันไปเอาบักพร้าวเขาเองเลย
เอามะพร้าวเฮาเองบัดนี้
สามถุง 30
จ้า
บ่แม่นมะพร้าวกะทิ
แกงไก่ถุงเท่าไรก็
บ่มี เองได้9 บาทจ้า <laughs> เอาเพราะค่ะ
ป้าบางมีบ่ล่ะกะทิ
เสียบได้จ้า
จังว่า
อันมะพร้าวน่ะ
สิบ่มีเหรอ
ไปเบิ่งให้ตอนนั้นมีอยู่เด้
10 บาท
แม่จะได้ปลาแห้ง
เด้
ปลาแห้งบ่จ้าหนูให้หลายเด้
แต่ว่ามัน
แห้งเลยนะรุ่นนี้
คือบ่รุ่นอันเดียวกันบ่พร้อม
เด้มีอยู่
จ้าเดียวกัน
เดียวกันครับ
นี่หรือว่าจังได
ท่อกันเลยหนูแพ็คไว้น้ำ
ว่าแม่ว่าแม่จะได้อันใหม่บ่อยากให้มันอันเก่าจังซี้นะ
ได้จ้า อันไม่ก็ได้ นวลแพ็คไปน้ำบัดเทือบันถามรถสั้น
อันนี้ของพี่
เอาถุงหนึ่งบักค่ะ เมื่อตอนจะถุง40เนาะ
40 จ้ะ
เดี๋ยวรวมเฮ็ดบุญน้ำเนาะค่ะ อ้าว
แม่ ใส่บาตรมันเช้า
ใส่บาตรด้วยนะคะเสร็จละ ถุงไง ออมไก่กับแซ่บเก่งเนาะใหม่มีแตะตอนเลยเด้อน่ะจ้าแซ่บ เฮ็ดหัวตะแล้วมาบรรเลาก่อนมื้อนี้
หน่อยกินเขาแล้วค่อยมาใส่ละอ้อมไก่หนูนะ
จ้า
อ้อมไก่อยู่
ออมไก่ถุงนี้ค่ะ
เอาอ้อมไก่ถุง
ไก่ถุงหนึ่งนะคะ จ้า50 70 อันนี้จ่ายราคาเหลือแต่70
อันนี้ใจล่ะ
บาท <laughs>
เอาค่ะอันนี้
จ้า บาทนะคะ
ใส่ตู้เย็นไว้
ได้ค่ะหัวตะเฮ็ดแล้ว
ได้ครับ
เฮ็ดแล้วก็มาเลย มื้อนี้ขึ้นมาพี่ก้อนค่ะ3 4 อีก2ถุงทอน10
อีกสองถุงก็ละ
บาทค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
50 บาท ค่ะ
นี่ของซื้อไปฝากแม่ป้า
เอาอีกสองถุงครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้แม่เสียใส่ตู้เย็นไว้ถึงใส่บาตรมื้ออื่นเช้า
ไว้ฝากครับ
ไปจากไหนอีน่ะเถอะ
แล้วลูกค้าโทรมาถามว่าอยู่ไส
ลูกค้าโทรมาแม่ตามค่ะว่ามื้อนี้ยังไม่ได้ลงไปพันฝ่ายนะค่ะขึ้นมาบันเล่าก่อนพี่น้อง
แม่นครับ
จ้าเฮ็ดเสร็จกลับมาบันเล่าก่อนเลย <laughs>
อยู่อ้อมไก่
อ้อมไก่
จ้าออมไก่ใส่บักดุง ออมไก่ใส่มะระกอ
ของหวาน
น้ำหวานเท่าไหร่คะ
สองถุงค่ะ
หวยบ่บ่
อันนั้นน้ำห้อยถุงนึงกัน
จ้า
อ๋อ
คุณรวย1ถุง
นี่ของข้าวอยู่ป่ะ
มี
มีอยู่จ้าแต่ว่ามื้อนี้บอกห้าวบ่หลายซื่อๆอ้อมไก่เดี่ยวอยู่นะ
นี่ถุงหนึ่ง
ใส่น้ำกันโลด จ้า <laughs> ขอบคุณค่ะเป็น
ขอบคุณครับ
นำมาซื้อฮอดบ้านเราค่ะ
40 บาทนะคะ FC นำมาเองปันฝ่ายยังไม่ได้อันกลับเลยค่ะ40ตอน60ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครั บไป
<laughs>
ใส่บักฮุงครับแกงหน่อไม้ครับ
อ้อมไก่ใส่บักฮง
เอาอ้อมไป
จ้าอ้อมไก่ตึงเหลือจะทูหรือไม่เกี่ยว
อ๋อ
มื่อนี้นางเป็ดเห็ดของหวานแล้วเห็ดหน่อยเด้ของเราหมดแล้ว
ขายดีนะ
บัวร้อยน่ะ
บัวลอย
หมดเลย
มาซื้อนั่นน้ำแม่อยู่
จ้า มื้อนี้นะ
ขอบคุณครับ
จ้า
ไป
นี่ได้ซื้อแซปเปิลแล้วก็ขายของพร้อมค่ะเลี้ยงสิ
เลี้ยงไว้ครับนี่
จ้าเอาเชื้อไส้นี่ให้นะ
ห่อเดียว นี่ยังก็เอาโปรเจน
มีออมไก่จ้ากับออมไก่ใส่บักฮุงกับเก่งหน่อไม้
นี่สองอย่างมานี่
จ้าแล้วก็ของหวาน
แม่นครับ
นี่คือเป็นสีของหวานนี่
<laughs> กับข้าวจ้า
ของหวานนี่ยังมันม่วง
อันมันม่วงสาคูนั่นนะจ้า
แต่มันม่วงอย่างเดียวบ่
มันม่วงสาก
แกง
ใช่ป่ะ
จ้าแมนจ้า
หน่อไม้ปะครับ
อันนี้ออมไก่ใส่บักฮุงเก่งหน่อไม้
แกงหน่อไม้ฮ้อนๆครับ
มีคือแม่ก็ขยันเลย
<laughs>
แต่มันม่วงก็แต่มันม่วงก็แต่มันบ่กลับเงินมาน่ะ
จ้า
โตน่ะ
<laughs>
เพราะว่า เขาซื้อหัวอาหารมาแล้ว
ค่
ขอบคุณครับ
มันถึงวันที่
ะ ขอบคุณนะคะ 20 บาทค่ะ
ถ้ามันบ่กลับมาเนี่ยบ่ได้สเตย์
<laughs> ไป
เดี๋ยวจะกินต้มกล้วยต้มกล้วย
เก่งหน่อไม้กับออมไก่ไหมหนู ออมไก่จะบอกหุ้มหอมจ้า
ได้แกงมาใหม่
เก่งหน่อไม้เม่นหมดเลยเนี่ย
นั่นแหละครับฮ้อนๆเลยครับ
มันห่อนหัวตะเหลี่ยมขึ้นมาบันเราก่อนจันมือนี้
แซ่บบ่
เซ็ตเสร็จจ้ะ
มันออมไก่บ่
ขอบคุณครับ
ถุงหนึ่งนะคะ
แกงหน่อไม้
<laughs> ของหวานก็มีนะคะ
ออมตัว
ได้กินแล้วบ่จ้าปลาน่ะ
ยังเลยจ้ะใส่
เซ็ตเสร็จเมื่อคืนนี้ให้หนึ่งบักหนาวอ่ะนะ
หนึ่งบักนาวเบิดเลยครับแซ่บเนี่ย
<laughs> เนี่ยมันเสียบหลาย
เมาเมาแม่เมาเลย
ขอบคุณค่ะ
อะไรจ๊ะ
ปลากระพงครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ชอบกินอันนั้นนะปลากระพงเปียกอยู่หั่นน่ะ
ะ
แต่ว่าไหนสละ
น้ำหวานก็มีนะคะไปฝากลูกไหมคะ
อ้วนดิขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นอนนอนนอน แกงอ่อมไก่ใส่มะฮุง
มีซองถุงไหมคะ
แกงไก่ใส่มะฮุงมีสองถุงบัก
ร้อนๆก็เก่งอันนี้เก่งหน่อไม้
ฮุงอีหยังสักอย่างนี่แหละอ้าวตายแล้วกูค้ำเผ็ดไปผิดตัว
อันนี้เก่งไก่ใส่บักฮง
เขาคือรู้วะ
อันนี้ไม่อย่างอ่ะ
เขาบ่อยากรู้เขาบ่รู้เขาคือรู้
อันนี้ไม่อย่างอ่ะ
เก่งหน่อไม้จ้า
แกงเนาะ
ถุงละอะไรนะ
นี่ไงอ้าวสองถุงเหรออันนี้คืออะไรอีกอะแกงหน่อเหรอ
ถุงละซาวจ้า เก่งหน่อไม้
แล้วกูจะกินหมดไหมเนี่ย
อันนี้เหมือนกันเหรอ
กินหมดค่ะออมไก่ใส่มะละกอ
เหมือนกันออมไก่ครับ
ของหวาน
ของหวานค่ะแล้วก็ปลา
นอน
ขอบคุณคร
ไก่ทั้งสอังบ่
บ
จ้าเอาแกงสอง
ไก่ทั้ง
ค่ะ
ต้องให้
กินเอาบักฮุง
ต้องให้
อาจารย์เห็นในเด้อ
ครับ
เนี่ยแต่พอดี
จัดร้านครับ
อ๋อเขาคือมาใส่หนีเนาะนี่ จัดจังเลยกับบ่คักพี่น้อง
อืม
มักจัดหลาย
อันนั้นคือหยังค่ะ
ออมไก่ใส่บักฮุง
เวอร์
ออมไก่เมื่อวานค่ะ
แกงขี้เหล็กเอ้ยแกงหน่อไม้
แล้วก็ไอ้นี้แกงหน่อไม้อร่อยนะคะเต็มอยู่
อันนี้คือของอะไร
ของหวานค่ะ
ของหวาน เอาอันนี้
เรียกบ่ค่ะ
ไม่ค่ะมันม่วงเอามันม่วง
มันม่วง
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 โอ้ยไทยพ่อกระเทิน
โอ้ยเจ้ากะหวาข่อยเมาอันนี้ยังก็ล่ะมันม่วงใช่ไหมเนี่ย
โอ้ ยมันห่วง
ไหนไหนมันม่วงนะนี่เหรอ
จ้ามันเป็นมัน
อ่ะ
เอาไหม
ม่วง
เขาเอาอันนี้นะ
กัดก้นเลยนะคะ
กัดก้นเลยเหรอ นี่ครับของแท้เลย
ผู้ใดจ่ายเงินบัตรยา
อุ้ย
อ่า
เอา
ฝาเซ็ตไปเถอะ
โอ้ยนั่น
เอาพูดเอาบ่เนี่ย
กับข้าวจ้า
เห็นบ่ มันมีแต่มันม่วงเอาไหม
เบลมก่อน
ว่าจะไปพลิกเพลินมันของคนเลี้ยงไม่ดีมึงพลิกทำไม
ค้นหาอันบอกข้าวได้หลาย ค้นหาอันบอกข้าวได้หลาย
กระเจียวเก่า แตก
เสียง
แตกน้ำแตกน้ำแตนเลย
อ๋อตายตายตาย
เอาบ่เนี่ย โอ้ยจบ
อย่าดีดอย่าตีลูกหลาย
ว่าตีดอกห้องมันเรื่องมาก มึงเอาว่าแกงทำไมน่ะ
แล้วแต่
เอากูถามมึงเนี่ย
แกงอร่อยมากเลยวันนี้
สองสาม
อาแกงหน่อถุงนึงนะคะ
แกง
แกงหน่อไม้จ้ากับของหวาน
หนังบ่มีครับ หนังบ่มีเพิ่นมาส่งมาเลยครับ
อันนั้นอ้อมไก่เหลือถุงหนึ่ง
ว่าเอาแกงนอถุงนึงก็ได้
จ้าแกงหน่อถุงหนึ่งเนาะจ้า
เสียไปเลย
เซ็นไว้เลยสิ้นเดือนเขาจะค่อยมาเก็บดอก
ว้ายตายแล้วบ่มีไห้ดอกกับปานนั้น
ขอบคุณคร
ซื้อซอยซุ
ขอบคุณ
ับ
มือเว้ย
ค่ะ
เดี๋ยวก็มี
สรุปแล้วมีแต่หมดแล้วที
มีหมดทุกอัน
ไปครับ
ไปค่ะ ออมไก่หนึ่งถุง โอ้ถุงเท่าไหร่เตะถุงหนึ่งมันเป็นของที่ยังบุ้ยเนาะ
ผู้นั้นไปใส่บ่นบ่ซื้อไว้ให้ผัว
ขอบคุณค่ะเออวานไปขายให้แม่ให้แน่สั่น
ขอบคุณครับ
บ่
ห้องใส่หนังนึงนี่นะ
บ่
คือว่าเจ้าของหวานบ่
ครับ
บ่จักเดี๋ยวบ่ฮู้นำ
<laughs> อันนี้ซื้อไปส่งให้อ้ายแล้วบ่เนี่ย
ช่วงแล้ว
ส่งแล้วแม่นบ่ จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คนนั้นกินอันนั้นบ่ต้อง
สี่ฮอน
อันนั้นติ
เขาสั่งสี่ฮอน
จ้า
ครับ
<laughs> อาจจะถุงไม่ง่ายถุงเดียวนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับไป
<laughs> แกงหน่อไม้20 บาทเซ็นไว้ก็ได้นะ แกงหน่อไม้แซ่บๆหัวตะเลี่ยวมาคำไหล
ได้หยัง
แกงหน่อไม้
มีแกงหน่อไม้
จ้าแกงหน่อไม้ถ
แกงหุน่อไม้ถุงหนึ่ง
งใหญ่ๆโตๆหนึ่งถุง
อันนี้อิหยัง
นี่ปลาแห้งถุงละ50 บาทจ้า
ของหวาน
ของหวาน2 ถุง จาก40 บาท
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ลูกค้าบอกว่าให้เซ็นไว้กับมันบอกกัน
มาทันได้ไปเอาเงิน
นะ
แม่นบ่ล่ะครบบ่ล่ะนี่ โอ้ยเห็นหง
<laughs>
ผมอยู่บ้าครับ
โตอยู่นะ
แกงหน่อไม้หนึ่งถุงค่ะ ร้อนๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นหยังน่ะ
แกงหน่อไม้นะคะ กี่ถุงคะ
ไม่ได้ซื้อเงินออกมา
จ้าเดี๋ยวเขาไปเอาเฮิงบุญละ ของหวาน 10 บาท
ของหวาน ของหวานมีไหม อันนั้นแล้วก็แกง
อันนี้หนึ่งถุงหรือว่าสองคะ
อันเดียว
หนึ่งถุง จ้า
ขอบคุณครับ
ค่ะ
30เป็นปะ
30 บาทจ้า
วัดเสา
ขอบคุณนะคะ
จ้า
<laughs> เพื่อนเอาเงินมาให้ แกงหน่อไม้จ้าจ้า <laughs> ของหวานไหมคะ
มาแกงทำไมละ
จะถุงไหมจำ
หนึ่ง
ถุงหนึ่งค่ะ
ได้
<laughs> กินเขาแล้วไปนี่
กำลัง
จ้า
เอาไป
<laughs> คำมืด <laughs> จ้า
อันนั้นแกงหน่อไม้ติ
แกงหน่อไม้จ้า แล้วก็ปลาแห้ง
คันบักมีกินอยู่เพราะมักหน่อไม้
<laughs> น้อง
นั่นล่ะอยากแกงมากินนะ
หาก่อน ซื้อแกงหน่อไม้เพื่อน
ครับ
บอกใจก็รู้จัก
ก็เรียกไง
ตาแล้วนะทอดให้เรากิน
จ้าทอดได้ปิ้งได้ มันบ่เค็มเด้อค่ะเขาเอามาหมักอีกไอ้เกลือนึงแซ่บ
เราใส่หอมแดงครับ
เจ้าล่างแล้วบ่
ยัง
อันนี้นะสามารถทอดก็เลยได้ค่ะเพราะเขามาหมักเรียบร้อยละปรุงอย่างเรียบร้อยแล้ว
โอ้จะปรุงแล้วคือทอดได้เลย
ห้ามบ่ต้องอันนั้นค่ะบ่มีอัน
บ่ต้องล้างบ่ต้องมักเพิ่ม
เมนจ้า
จ้ะ
แต่คนมักนี่ก็ซื้อรถห้อยอย่างหน่อย <laughs>
<laughs> แกงหน่อไม้แม่
เอา ถุงนะ
ถุงหนึ่งนะจ้า
เท่าไหร่น้อ
อ่อนๆ หนึ่งถุงเอาใส่กระต้ารถบัสจ้า
เราเส้นเราอะไรเจ้าบาทล่ะ
3 บาทจ้า
เอาบาท เอาเหรียญเราละกัน
<laughs> จ้า
เราสิยกเอาไปบ่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มาตั้งแต่นี่พูดสิโทรหาเอื้อปีนี่หรอก หัวตาล มันนั่นเพิ่นเก็บหัวตาลให้ถุงนึงก็เลยมาแกง
หัวตาลติ
แซ่บหลาย
เอาสเต็ปเปิลคอยได้เถอะ
ปื้มในตู้ปื้มออกมาหันมันมุนมันไหนเอื้อปีแล้วออกมาหันแล้วถึงหัวมันมาเลยมันสินะ
บอบัดเทือนกันแมงวันไว้บัดเทือนเจ้ายังไม่ได้กินแต่นี่เนี่ย เอาเถอะเดี๋ยวแล้วพึ่งล้มอีก
โอ้เป็นประเด็นของมาก็เอามักแล้วจะตาก
ไอ้ไผอยากกินเขียด
คันเขาซื้อมาน่ะกินบ่ได้
มันบ่
แม่น
เค็มเค็ม
อืมครับเนี่ย
ทอดแล้วเนาะ
ตัวเดียว
เอาตัวเดียวบ่า
โอ้มันตัวนึงเนี่ยโอ้กูว่ามึงเบาเล่นเนาะ
<laughs>
มึงสิทอดทุกปานตาจำปานตากินปลาแดก
โอ้แต่ไม่เป็นปลาแดกกับปลาเค็ม
นึกแต่ไว้นี่หันเดียวเถอะ
<laughs> บ่มีเด้
แฟดเคยอ้วนเทียบลูกกูแบบแฟด
นี่หันบ่เมนดอก
บ่
เนี่ยไอ้แฟด
ตอนมีลูกก็ยัง
เคยอ้วนจะเทียบบ่
<laughs>
ถามมึง
อ้วน มันบ่อ้วนเด้จังได๋ซั่น
มึงก็เบิ่งแม่มันนะ
มึงมาเอาน้ำกูไปด้วย
มึงก็เบิ่งแม่มันนะ
บ่แต่ว่าแล้วก็บ่อ้วนนี่แหละ
แบบนี้เกลียดแหง
นี่ครับ
จ้าเขียดแหงฮอดยามฝนก็มีเขียดแหงนี่บัดเนี่ย
เด้อ อันล่ะ
ตัวสิเฮ็ดแล้วน่ะเป็นวินปีที่แล้วบ่ค่อยได้ใส่ได้มือละ10
บัดนี้ เอา
โลเอามาแพร่เอามาจกใส่ออก
กินเป็นสมองว่าสั่น
อ๋อ
แต 80 80นี่นะเธอเนาะ
ก็แม
ขอเฮ็ดอันนั้น
60ตัวเถอะ
ค่าน้ำหวานเด้
โอ้
เนาะ <laughs> เป็นบาลสุมา
<chuckles> แม่นเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
จอดอยู่นี่ละบึดนึง
จอดรถ
ไปพี่น้อง แกงหน่อไม้ไหมคะปลาแดดเดียวปลาร้าปลานิลมีหมดนะคะ เอ้ยเปิดเอาแกงหน่อไม้บอนฮอน ปลาร้าปลานิลตัวละ30 บาทนะคะ ปลาเดดปลานิลน่ะนะ ตับ จ้ะ ตันพร้อมนะอันเขาเบียร์มันก็นอนอยู่ก้นซื่อๆ จ้า <laughs> ขอบคุณค่ะ
อืม
ปลาร้าปลานิลปลาแดดเดียว เพิ่นทอดเลยพี่น้องซื้อแล้วทอดเลยหอมหอมค่ะว่าสิหาชิมอยู่ <laughs> ขายและก็หาชิมนั่นลูกค้าพร้อมแต่
ไปเปิดให้เบิ่งแหน่
ลูกค้าเพิ่นบอกจ้า
ขอบคุณครับ
โอ้ย2 ถุง 30 ก็สั่น
ในถุงกระเถอะสองถุง
เอาแค่นี้แล้วสันแม่ออกไปแล้วจากนั้นยังโทรมาลูก
แซ่บๆคุณ
ใกล้แล้วครับเนี่ย
ไปละค่ะเหลือแค่นี้เด้อพี่น้องเนี่ยค่ะ6 ถุง ปลาร้าตัวละ30 บาทนะคะ ปลาใหญ่ๆค่ะ
ครับ
ตอนนี้จะอดไปกินปลาพ่อก่อน
<laughs>
ปลาแดกกับพ่อ
เด้อค่ะ <laughs> 1 ถุงค่ะ
แม่ซื้อแล้วแกงมาใหม่น่ะ แกงมานั่งเลย
นอน8 ถุง <laughs> เย้ใส่จ้า ตัวพัดซื้อแข่งน้ำไม่พัดตัว
ขอบคุณครับ นี่ครับ
พี่น้อง เอาให้แม่ตู้ไปทอดกัน สักตู้หนึ่ง ปลาร่าจ้าปลาร่า
นี่
ว่าจะบ่ได้ส่งนะค่ะบ่ได้เฮ็ดหลายนะพี่น้องหน่อยๆนึงค่ะเฮ็ดแตะไว้กินว่าซั่นบัดนี้ก็เลยเอาหอมกับตามมาน้ำเอามาขายน้ำค่ะเก่งน้ำไม่กับแม่ตู้น้ำแบ่งกันเนาะค่ะเราเสริมกับสิเสารอเลยล่ะเนี่ยค่ะกระเซียนอันนี้มันเหลืออยู่5 ถุงเนาะแม่ตู้เราเสริมกับจะไว้เมื่อกินพอดีเพราะว่ามื้อนี้บ่จงเนาะค่ะจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเนี่ยเอียงกับหมดค่ะปลาแห้งนี่เอามาซื้อๆค่ะเพราะว่าไอ้เราเสริมเอามารอเพิ่งซื้อๆแล้วก็ค่อยจะไปแพ็คซุ้มอยู่บ้านน่ะเนาะค่ะให้พี่น้องอีกเด้อค่ะจังไดก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
ไปครับ สี่ถุง สวัสดีครับ
เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ